บอกตรงโคตรรออ่ะ
อันนี้วิชาฟิสิกส์ครับพี่เบนซ์มือเบส อันนี้คุณอ้ำมือกีตาร์
เบาปากชื่อเรา
หันมาทางนี้หน่อยนางแบบหันมาทางนี้
ไหวพวกอาย
บ้าไม่เอาไม่เอาอันนี้ไอพี่สิถ้าเกิดเรารูปนี้เรางอนนะ
กลับไปเลยนะ
ลบก่อนลบก่อน
ดึงกล้าเลยนะแม่
เดี๋ยวเรามานะ ลบถ้าไม่ลบขอให้
เดี๋ยว ซูมมาไปไหนวะ อ๋อรู้แล้ว
ลบก่อน
ตอนนี้ก็ว่างกันมากโมเสร็จยังเฮ้ย มาดูหน่อยดิ
มีรูปไหม
ก็น่าจะลบอะอย่างนั้นน่ะ
แฟนใครนะสวยคนนี้สวยอ่ะพ่อแม่เนอะ
มาดูดิ
ใช่ไหม
สวยไร้สาระอันนี้แบบสวยมีสาระ
อะไร อ่ะ
ชื่อเราพี่เป็นมือเบสนะครับมันที่มือสแนร์ครับ
เอาจริงเลยมันต้องซ้อมแล้ว โอ้ย
ถ้าว่า จะเอาตึงๆก็แล้วแรกก็ว่าขึ้นไปเลย
ครับมือเบสของเรากำลังตีกลองนะครับ
สุดยอดมาก
อันนี้คือการเปลี่ยน time signature นะครับ
คำ signature ซับซ้อนเขาจะมีเวลาเปลี่ยนมันได้อีก
น่ากลัวนะถ้าแบบเฟียนเนี่ย
เช้าของกีฬาสี เป็นเช้าที่สวยงามมาก หมอกลงแบบสุดยอดมาก ค่อนข้างสวยเลยเดียว เพื่อนเราคุณโม นั่นคือคุณนิกนุกนิกกี้ เอโม โอเค ไหนนั่นครับนั่นสีเขียว กล้องซูมไม่ได้เสียดาย
ตอนนี้กำลังทำโคมอยู่ครับ โคมลอย อันนี้เครื่องบินโอ้โหมึงติดเครื่องบินกับโคม แปลว ไอ้ยะไอ้สัตว์เขาว่าห้ามใส่ไม่ใช่เหรอ โอ้โห
หอยคาแรก
ขีปนาวุธอ่ะ เออถ่ายวิดีโอ
เอ็นรถชนพ่อเลยสตับ
เรื่องนี้อะไร
เอ๊ะ มีสกอตเทปอ่ะ
เดี๋ยวกูไปล้างแผลอยู่
มีสกอตเทปอ่ะ
ที่ห้องพยาบาลหมอบอกว่าถ้าไม่จำเป็นให้ไปล้างที่อนามัยดีกว่า กูมันจะติดเชื้อ
เฮ้ยมีสกอตเทปอ่ะ
หมอแม่งโคตรสวยไอ้สัตว์ โคตร
สัตว์สะดุ้ง
จุดอะไรกันนะ เยดโด โอ้
เฮ้ยพี่ฟ้าของปี
อันนี้คือ อาวุธชีวภาพ ทางแสงของเรา
สกอตเทปมีไหนนะ
คนนี้
อยู่ที่แขนมึงไงไอ้สัตว์
ไม่นะคะ ไม่โดนหลักค่ะ
เชดโด
เอมึงช่วยกูหนี อย่าดึงแรงดึงแรงดึงแรง
มึงไม่ด่าแม่บ้างล่ะสัตว์ เออ โมโม่
เก็บเวลาไปรักษาแผลอยู่ เวลาไปรักษาแผลอยู่
รักษาแผลใจดีกว่า
ไม่งานสัตว์
ตลกไหมพี่คุณอ้ำแกล้งเพื่อนเนี่ย
สตีน
ไม่ทำแบบไอโมอ่ะถือเปียไทยลูกเก็บไว้ โอเค
ว่าลำไปเลยเหรอ
ทำการติดอาวุธอยู่โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยรองเท้าฮะรองเท้า รองเท้าฮะ
สัตว์ บี อือหือกลิ่นนี่ นั่น เล่นไปเรื่อยอ่ะเออ
หยุดเล่นก่อน
เล่นไปเรื่อยอ่ะ
ผมต้องใส่อะ
ซอย
แล้วปีที่แล้วมึงทำกันยังไงน่ะ
เรียก
ว่าเวลามันใส่บนแบบเนี้ย
ใส่อันเนี้ยแล้วก็ใส่
ชนวนต้องอยู่ตรงใต้ไหม
เยี่ยมเยี่ยมมันได้อ่ะเนี่ยมันหมดแล้วไง
ว่าเอาใส่มันเอาใส่ปลายกูดิเวลา แล้วระเบิดเครื่องบินนี่เราตุ่มเนี่ย
ต้องพอลอยไปแล้วก็ใส่
เนี่ยมันต้องโตกันไปสายเอ็นเนี่ย
สายเอ็น ชอบสายที่มันจุดไฟไปได้หรอสายอะไรมาหรอ
ชนวนมาเหรอนี่เหรอไม่เหรอ
สนวนเนี่ยมันสายสนวนรูปมันต้องแงเว้ย
เออมันสั้นเลยเนาะ
อีเว่นก็ไฟมีไหน
เอาพวกนี้ติดไปนะ
เออไฟแช็กอยู่ไหนบ้า
ใส่เลย
สายอะไรเหรอ
ใส่ไฟเม่นก็ไฟมีไหน
สกเทปปอล
เอาไปอ่ะจอยเอาไปอ่ะ ไอ้จอยถ่ายรูปดิ
เนอะ
เราพร้อมแล้ว
สายแม่งสั้น
ถ่ายตรงนู้นดิ
เดี๋ยวเน็ต
โอ้
ที่ปันเลยนะ
นี่คือพึ่ง ระเบิดพึ่งประทัดพึ่ง พึ่งน้อย
ฉันโกงไงที่ป้าโป้ยังไงแง่ว อ๋อมือใช่ป่ะ
ไปกันแล้วแม่น
กับป้าไง
น่าเอาไปเดี๋ยวนี้ได้
ทันอยู่ทันอยู่
กำลังขึ้นกันเกียร์นี่
ไปแกม
โอ้เอามือ บักไปเลยบอยไป่ะ ป่ะ
ไป
กินโด งุบลมแล้ว
มันล่วงมาเหรอ โอ้ ไป
อันเดียวกันไป
เออร้านเดียวกันไอ้สัตว์
ผมลาก
แปะเร็ว
กระเทปอยู่ไหนกระเทปกระเทป
กูเอง
เออเอา
ดิ้ว
ที่แขน
ไม่
รายงานล่ะว่าไง
กูสายไปไหนอ่ะ
เหี้ย
ไอ้ผืนที่กูจะแปะผืนที่มันขาด
แม่งเหมือนมีสงครามเลยว่ะควันแบบนั้น มันมี ดูดีๆดูดีๆเอาดิเอาเลยจัดการ
มีเน็ตนะ
ข้างบนน่ะดูดีๆเนี่ย
มันมีที่นึงที่เราเจอมีเล็กกว่านี้
ลองดู กูจะเป็นมะเร็งปอดไหมคำโม ไหนนี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
คือดีๆ
ดูด้วยเด้อว่าตรงไหนมีรอยรั่ว
ต้องไปบอกกู
อาจารย์อยู่ไหนด้วย
หมดแล้วนะ หมดแล้ว
ไปแล้วครับ ห้อง5/4
ขึ้นก่อน ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
โอ้โห ระเบิดขนาดย่อมๆทำเป็นควันได้ด้วยประเดี๋ยวเนี่ย โอ้ย เออ อาศัยจังหวะเนาะ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
เหม็นเว้ย
เป็นการทำงานที่สุดยอดมาก ทุกคนพยายามมาอย่างเต็มที่ เชี่ย โอ้ย
นอกมาตรง
เอายังพอรอดูอยู่ โอ้ยเหี้ยอันนี้ตึงหมดขึ้นแล้วนี่ โอ้ตายเหี้ย
กูก็อย่าไปอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
จะจุดแล้วไม่ขึ้นน่ะ
เอ้ย
มันขนาดนี้
จบแล้วครับ โอ้ยเหี้ย โอ้ย
โอ้ยก็เดี๋ยวอ่ะก็เขียนก่อนนะ
เขียนดิ มันหนีกันน่ะหนีพลาดกันน่ะ
มันไม่มาแล้วเนี่ยมาเขาแล้ว
ไป
เสร็จแล้วไป
ยอดอ่ะ ขีปนาวุธเรา กากเพชรเหรอ
อะไรนะกาเพชร
กากเพชร
ปีหน้าเลย2 ค 2
มือแต่มือมือแต่มือ
มีไฟแช็กไหมไฟแช็กไฟแช็กไฟแช็กมีอยู่
เอาละครับมาละ
เอาอันเดียวเลยอาจารย์
เดียวเหลือเฟือเลยครับ
ครับมา โอเค มาพร้อมแล้ว ดีๆเด้อระวังระวัง
กำ
ดูดีๆโอเคโอเคโอเค เออ ขีปนาวุธพร้อมยัง กำลังเซ็นอยู่
ไม่เห็นหน้า
การไม่ดีการดีระวังมันไม่อย่าไม่
น่ากลัวจริงๆนะคะ อย่าไปถูกกันแล้วกันนะคะ เอาละ
ทุกคนทำงานเป็นหนึ่งเดียวครับตอนนี้ ไงโอ้โซโซ่พ่อมดิอ้ามวงเราไม่เคยจะเขียนนะเขียนนี่อะไรโซโซ่ มึงเขียนเลย เออมึงเขียนวงเราเลยสัตว์
นี่คืออะไรครับเนี่ย
ชื่อกูอ่ะกูเป็นคนทำกับพี่ป๊อตนะรู้ไหม
ยิงมันไกลเด้อ
ไม่เชื่อหนูเทวดาหนูยอม
เดี๋ยวจะเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
หาของเข้าขืนนะทางเข้าขืนนะทุกคนต้องโลดดีหมด มันมีเดือน
สามเหลี่ยมมา
สามเหลี่ยมอะไรมีมดเจ้า ชายแดนภาคใต้อย่างเดียวนะ
เออ
ลบอ่ะ
ถ่ายเราด้วย
อะไร
หารับตามอยู่ไหนรองเท้าหาเอง
เขียนทุกคนในห้องเลยงั้นน่ะ
เนี่ย วาดป่ะ
หมวยกะ
เพื่อไฟป้อนมันเดี๋ยวนะ
ทำไมพอสมีอีกวะ
มึงจะลิ้นอะไรยังไง
โดนละ
ตีมึงไอ้จอย
แต่เย็นครับแต่เย็นอุ้ย
มึงอาจจะกูจะเด้อ ไฟไม่ไหน
ตอนนี้ในขั้นตอนการเก็บพลังงานเพื่อจะให้โคมได้ร้อนอย่างดี
เนี่ย
ฟ้า
ใส่เนี่ยมันจะแบบ
ถ้ากูอันนี้ควรจะอยู่ตรงเนี้ย
เออ เอาออกเลยดีกว่า
ตรงกลาง
มันตรงนี้มันดีอ่ะ
เอาไม้ใส่ทำไมอ่ะ
เอาห่วงอ่ะโอ๊ย
เดี๋ยวมันโดนพี่ปอตีนะ มึงจำไม่ได้ ห้าบอกกูแล้วหาโคตรขนาดนั้นมีซิโคนนะจ๊ะ มันมีซิจังเหม่งเลยฮะส่งใจเรา
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวมันตี
เฮ้ยถือ
ไปไหม
โอ้ ไม่ได้อย่างสวยงาม
ทัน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 
<laughs> ทุกคนหนีกันหมดอะตอนเนี้ย โอ้โห มันสงครามกลางเมืองอะ นั่นไงไอ้เหี้ยร่วงลงมาโอ้โห เออ
เฮ้ยคัตเตอร์อยู่ไหนวะ
อยู่ที่แมมหรือเปล่าคัตเตอร์อยู่ที่ใคร
คัตเตอร์นี่แมม
โอ้โหวิ่งหนีกันจ้าละวันเลยตอนนี้
มีท่าด้วยมีท่า
<laughs>
503กำลังให้พลังงานกันยกใหญ่เลย
ใช่แล้วครับ503ก็ทำพลังงานอยู่ แน่นอนแน่นอน เอาเฮียเฮ้ยเฮีย โอ้ยสัตว์หัวกู แม่ยังกับสงครามเลย
มันตกใส่โคมลอยตัว
เออ มันจะตกใส่โคมไหมน่ะ
บ้านมันจะตก
มันตกใส่โคมไหม แล้วเขาล่วงมาโดยดี เออ <laughs> จบได้สวยงามไหม
ติดตามผลงานเลย
2 นับ 2ติดตามผลงานเลย2 นับ 2
ปล่อยเลิกหัวนะ
โดนไหมอะแมมโดนไหมเมื่อกี้ โอ้เกือบไป
เยอะไหมคะเนี่ยกลุ่มไหน กลุ่มไหนลูกไหนยังไม่ได้
เฮ้ยกาเพชรอยู่ไหนวะ
หึ
กาเพชรอยู่ไหน
ขวดกากเพชรอะถามเขาเลย ขวดกากเพชรอยู่ที่ใครบัส ขวดกากเพชร
เขาบอกมาต้องนะจะรู้นักดีนะ
ตอนแรกมันจับแล้วไง ตอนแรกมันไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ได้เหรอ
ผมบอกอย่างนั้นมันขึ้นนะอะไรเหลือ
เออ
อันนี้มันห้อยตรงนี้มันห้อยตรงนี้ ห้อยตรงนี้ มัน เขาจะต่อยังไม่ถูกต้องอยู่นะ
นั่นครับข้างบนอีกอันหนึ่ง <laughs> อาจารย์หนี โอ้ยเฮีย เช็ด โอ้โห มันเป็นอะไรที่ <laughs> สุดยอด
เนี่ยเมื่อกี้เขาทำอะไร
มันเป็นอะไรที่แบบ
นั่งทำไม
สุดยอดยอดยอด ตกลงไหมเนี่ย อ๋อ ในมือของโม สุดยอด เราได้อยู่ลงมาอีกอันแล้วครับตอนนี้ ติดต้นไม้
นี่เลยบอก
เติมไฟเติมไฟ
ใจเย็นๆใจเย็น
โอ้ไฟแรงครับป้อมด้วยตอนนี้
ๆหนูจะ
ไฟแรงมากไฟแรงมาก
โอ้คนใหม่อ่ะคนใหม่แค้นน่ะ แม่เนิร์ด จริงๆมีคนไหมเนาะ
ลอยแล้ว ลอยแล้วลอยแล้ว
โอ้ เอายังเอายังเอายัง
ดิวบอกว่าถ้าสิวมันบอกขึ้นนะดิวคนน่ะบอกว่า ป้าเรากลัว
ของข้อหาแบบมีของแม่
โอ้ กลัวถ้าเขาของขึ้นอย่างนั้นน่ะได้ทีหนึ่งไปเลย
พอความ
กันไม่ได้แล้วต้องเอาโคมที่หนึ่งให้ได้ ใช่
ไม่ได้ก็ต้องได้โคม การที่โดนด่าแน่นะ
พอมานี่มายืนกันนี่
เทาไว้เลย
ทำนาฏศิลป์นี่เขาว่า ฝากด้วย
อันนี้ไม่เอาแล้วนะ
หมดแล้วยังอะ เหลือไว้ก่อนก็ได้ กากเพชรเอาอยู่ ไม่เอาถือกากเพชรไปดิ เผื่อได้ใช้ เผื่อได้ใช้กัน
แม่ง ยังไงการให้เอาอยู่ก็
ตามที่สังเกตดูนะคะ
กำเตอร์แซว ที่หนึ่งไม่ได้กี่บาท
ตอนนี้เขาให้ภูมิใจครับตอนนี้
แท็กรู้ด้า
เขาดึงออกเขาดึงออกเขาดึงออก เอาสกอตเทป ไม่สามารถติดต่อกันแล้วเนาะ
สกอตเทปสกอตเทป สกอตเทปสกอตเทปอยู่ที่ใครสกอตเทป
ก็เทปที่ไหนอ่ะ ก็ได้แข่ง น้อยอ่ะ
ที่ไม้เลยโอเค
ครูบอกว่าไม่ให้ปล่อยเอื้อ มันชื้นอ่ะ
โอ้โห
มึงระวังกลางเขา ก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ จะขึ้นแล้วครับจะขึ้นแล้วใจเย็น
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ
เขาใส่อย่างนั้นมันจะร้อยอ่ะเจอ
ใจอะ
เขาใส่อย่างนั้นมันจะร้อย
ลองดูลองดูใส่ไปเลยใส่ไปเลย
โอเคโอเคถ้าเจอคิง
บอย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 เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออ สำเร็จแล้วเราสำเร็จแล้ว ยอดยอด ทำไมประทัดไม่ติดวะ เย่ ยอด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  ฉลองฉลอง เย่
เขามีบัตรทับเลยนะรู้หล่ะโอ้ย
ยังไงล่ะยังไงล่ะยังไงล่ะ
ที่หนึ่งไหม
ที่หนึ่งเลยอาจารย์ เออ
ยังไม่ลงยังไม่ลง
ที่สงสัยตอนนี้คือทำไมประทัดไม่ดัง ทำไมประทัดไม่ดังอ่ะอาจารย์
ดังดัง
ดังเหรอโอเค อ๋อ เย่ สุดยอดครับอาจารย์ เอ้ย ว้าว คาราสามสุดยอด
นี่จีกูเอาติ๊กเต็มเลย เรายังมีเลย
ชื่อเราก็มีนะ มือมือ มือ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด ไอ้สู สุดยอดอะเป็นไงพี่อ้ำรู้สึกดีป่ะแม่งสุดยอดอะเนาะ เย่ <laughs> เป็นไงบ้าสุดยอดเนาะ เออช่องแม่งก็ไป โอเค เส้นทางสู่คุณเขาพระศิวะตอนนี้
ตัวเองยังสู่ความซีบหลอกของเหรอ
รอบสุดท้ายกูถึงไม่ทำไงเหนื่อย
เองมึงพอเลยกูตรงนี้ได้
เอ้า
ของเพื่อน
สัตว์
ดิบ ดิบเลยชอบ
<laughs>
โดนกำนี่หลายตังค์เลยว่ะ ไหนเนี่ยผมรีของอาจารย์เนี่ย ไม่ใช่หรอ
เออดูค้างด้วย โรงเรียนช่างเงียบสงบ พี่กับตอนเช้าเลยทีเดียว
น้อยคิดว่าเก่งไหม
ไม่เสีย
ปวดขี้
เออไป
ไปไหนอ่ะ
ไปลองซุปอ่ะ
อืม ล้อมันมีสัตว์
แค่นี้แค่มึงแง่วะ
เสียงดัง
<laughs>
ชายแสนล้านคนไป
นี่หน้านี่กูเป็นไม่พอเนี่ย
หลับ
เนี่ยเห็นไหมนะรถสีฟ้าเออ
ว่าอยู่หลัง
ไปทางไหน
นะ
เลี้ยวขวามือ
เป็นเกษตร
ใช่แล้วนี่โอเค อ่ะ <laughs> ทำคุยอะไรนั่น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 สัตว์ทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ยฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อ
ไม่นึกว่าเลือดออกเลยครับ
เออเลือดออกมาเนอะ เออตอนแรกนึกว่าเลือดออก
โอ้ย
เลือดออกไหมน่ะ
เลือดออกโป่ง
เออเอ๋ย
ไอ้พวกนี่ซะ